ฝากไว้น้ำแน่สาวหน่อยลำเพลินโชว์ปีสอง
เตยล่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
เอา
ให้อีกแล้ว
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
เป็นกำลังใจให้พี่วัดมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเดินทางมาแต่ไกลนะครับผม
ว่าสิบ่
หัวหน้าว่าสิเว้ากับพี่น้องตอนสุดท้ายบ่ได้ซ้ำอดไห้บ่ได้พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องหลายๆเด้อครับ คำใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขอกราบขออภัยพี่น้องนำเด้อบันเกิดเรื่องเที่ยง
พ่อพ่อแม่แม่อบอุ่นมากนะคะ ป้าพี่น้องนางเอกติวหลนได้ซอดอกไม้บักใหญ่
โอ้ยนางเอกพะนะ
แบบเซอร์ไพรส์ค่ะ
ขอบคุณศิลปินทุกคนนะครับขอบคุณ ที่เสียใจ
โอ้ยมันจะให้อาจารย์บอส
ผู้ชายคนนี้ขอบคุณอาจารย์นกตรีนะครับขอบคุณ
เอากันนะตัว
น้องๆแดนเซอร์ทุกคนขอบคุณ ขอบคุณจากหัวใจ เราเหนื่อยกันมากๆจริงๆนะครับจาก
ไม่ไม่ร้องไม่ร้องแล้ว
จากแดนเซอร์สามคนนะวันนั้นผมจำได้เลยโคตรเหนื่อยเลยอะแต่ว่า ทุกคนก็ยังสู้กับผมทุกคนก็ยัง ก็บอกครับ เมื่อนี้ เมื่อนี้เขาเรียนได้เนาะ วันนี้เราทำได้ เราทำได้ในแบบฉบับของเราที่เราทำเขาสิบอกเอาไปเปรียบกับผู้อื่น เราถือว่าเราทำมันเต็มที่แล้วก็มันสำเร็จกราบขอบคุณทุกคนครับผม
เหมือนกันนะ
รักพวกเธอทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แม่แม่พี่พี่บ้านฮัก ทุกทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นของ ของวัดเองหรือว่าของ ศิลปินสุขุทุกคนเมื่อนี้ผมว่าผมสิบ่เสียน้ำตาแล้วครับแต่ว่าผม ผมภูมิใจครับที่ผมพา ศิลปินแล้วก็ แดนเซอร์หรือว่าอาจารย์ดนตรีทุกคน ถือว่า ถึงฝั่งฝัน อีกขันหนึ่งที่ ผมทีสีเฮ็ดได้นะครับต้อง ขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับยังไงอย่าลืมพวกเข้าเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ขอบคุณดีเลยครับขอบคุณจากใจจริงครับ อ่ะ ถ่ายรูปรวมกันนะครับ
พวกเราอยู่ข้างบนนี่แหละ ลงไปมันก็ไม่เห็น
<laughs>
ย่างซุ่มลาในเด้อ ตีได้แต่อย่าตีหลายๆ
ตีได้แต่อย่าตีหลาย เพราะว่าสู้สุดๆแล้วค่ะ แล้วก็รู้จุดบกพร่องนะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่คือทำเต็มที่สุดๆแล้ว เพราะว่าจากแดนเซอร์ที่มีอยู่สามคน จนมีเต็มเวที หนูก็เคยบอกพ่อพ่อแม่แม่แล้วว่า มาดูอย่าคาดหวังอะไรให้มองเป็นความสนุกสนาน ให้มาเบิ่งด้วยความแบบม่วนความซื่น ไม่ได้ด้วยแบบความเก่งความเป๊ะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศหน้าเวที บ่เห็นข้างหลังแต่ว่ายกมือแล้ว <laughs> เห็นแต่มือก็เอานะคะ ถ่ายรูป
อุ้ยพอการให้
ไหน
นั่งพอแล้วเส้นน้ำตาเมื่อกี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับ
ถ่ายรูปบ่
กับการกับขอพี่น้องนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน
ฮะ
ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนครับพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กล่าวเพียงว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ภาพบรรยากาศ อย่าให้เดี๋ยวมีมาไล่ให้อยู่
บ่ให้ตั้งแต่ขี้ให้บ่ให้ดอก
<laughs>
เราต้องฮึบ
เราต้องฮึบนะคะ เราต้อง
โล่งแบบ แบบ เฮ้ยแบบอยากถอนหายใจแบบเฮ้ยเฮ้ย
โล่งแบบว่าจัง ยกภูเขาออกจากอกนะคะ
แบบเก่งมาก เก่งเก่งเก่ง
ใช่ เก่งมาก
ใส่
เก่งมากไม่
เบิ่งดูที่นี่โอ
ส้มด้วย
อย่ามาเบิ่งยามสภาพเตยล่า
้
นี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่เกือบเฮ็ดบ่ทันกันเลยได้แบบมาลัยรวมนะคะอย่าอย่าเครียดให้อีหลาเด้อค่ะ
ใส่
ว่าบ่ได้แยกพวกนั้นพวกนี้เพราะว่าลูกสาวเฮ็ดบ่ทันอีหลีทำเสร็จก็คือ
เตยเรือเลย
ฉากสุดท้ายเกือบบ่ได้ของนะคะ ลูกสาวรวบรวมยอดทั้งหมด แล้วก็ทำเป็นมาลัยเดียว แล้วที่อ่าขออภัยที่เต้ยลาวันนี้นะคะ ที่หนูบ่ได้เลยอีหลีเพราะว่าก่อนเต้ยลาส่งก่อนจะขึ้นเต้ยลา แล้วประเด็นเพลงเพลงเขาร้องบ่ได้แหมแต่ว่า
อืม
หนูร้องคู่แน่ๆแต่ว่าน้องร้องบ่ได้เขาก็ต้องเป็นคนเสียสละร้อง อ่านเนื้อไปพร้อม
นี่เด้นี่นี่
อ่านเนื้อไปพร้อมนะคะ เป็นอะไรที่
เก่งแล้ว
รู้บ่ว่าเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้วงเราเป็นแบบนี้แต่ก็คือทำสุดเต็มที่แล้ว ก่อนเต้ยล่ายังมาตอนก่อนเต้ยล่า
เก่งมากวันนี้นะ
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเต้ยก่อนไหนอะไร จนมายืนอ่านเนื้อพี่น้อง
แม่น
แค่อยากเอาคู่กับนี่บอ
แล้วไม่เคยซ้อมใส่ดนตรีเลยแมน
แดนเซอร์ก็คือกัน
แมน
จนวินาทีสุดท้ายสุดแบบสุด
จนวินาทีสุดท้ายก่อนเต้ยหนูเหมือนกัน
สุดอีหลีครับ
ก่อนสุดท้ายไม่เคยซ้อมใส่ดนตรีกะ ถือว่าพวกหนูทำเต็มที่แล้วค่ะ ติได้เนาะเฮาก็บ่ได้ว่า ติวงได้แต่แบบว่า ติแล้วอยากให้กำลังใจมากกว่าเนาะเพราะว่าทุกคนสู้มาก ดูจากพี่วัดแล้วไห้ตลอดเลยเนาะ
แม่
พูดถึงอะไรร้องไห้ตลอด ตลอดเต้ยล่าจนเราเต้นบ่ออกแล้วนั่งอยู่นี่ นะคะ ฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากจ้างพวกเราเนี่ยนะคะสิพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่เนาะอันนี้มันคล้ายๆว่ามันกระทันหันดีๆเนาะแทบได้ว่าเปิดเปิดวงแทบไม่ทัน เดี๋ยวสองคนนี้มีมาอะไรให้อยู่นะคะยี่สิบบาท
นี่ไงมาลายโอ้
นี่ไง ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือหมดบัญชีแล้วจริงๆโอนออกมาจนเกลี้ยงบัญชีนะคะ
มาลาย <laughs>
ก็ขอบคุณเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ทุกทุกท่านเลยที่ support หนูบ่ว่าสิเป็นทั้งชุดทั้งของทั้งทุกอย่างทั้งเป็นมาลัยนะคะน้องผึ้งสะสมมาก ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูลูกสาวนะคะบ่ฮู้ว่าสิเว้าอหย่างนอนอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ฝากติดตามนิหลาต่อไปในเด้อค่ะสำหรับชุดสวยโชว์วันนี้ ก็ขอบคุณพ่อเจ้านายด้วยนะคะ เป็นสปอนเซอร์ชุดทุกอย่างในชีวิตเลย ขอบคุณที่ดีค่ะบ่ซันน้องผึ้งก็บ่ได้มีชุดงามๆขึ้นเตยน้ำหมู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ฮอดแปดอยู่บ่ <laughs>